เราไปกันอีกหนึ่งภารกิจที่สุราษฎร์ธานีกันบ้างนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมดีๆ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ ที่วัดพัฒนารามอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีนายบันดาลสถิรชวาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรต่างๆ และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สิบสอง ครั้ง ณ พระอารามหลวงและวัดในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย และครั้งต่อไปค่ะก็จะจัดที่วัดสมหวังก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันค่ะ